และสำหรับในวิดีโอนี้ผมอยากจะพาไปดูวิธีการหา Bull-Goat Armor Set ทุกชิ้นส่วนของมัน ซึ่งสำหรับการหาเซตนี้นั้นมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องทำ quest ส่วนหนึ่งของ NPC ที่มีชื่อว่า Patches ซึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากจะเตือนกันไว้ก่อนเลยนั่นคือวิธีการทำ quest ของ NPC ที่มีชื่อว่า Patches ตัวนี้ที่ผมจะนำเสนอ มันเป็นวิธีการข้าม quest ของเขาเพื่อดึงเขาไปที่ Volcano Manner เมื่อเราทราบแบบนี้แล้วนั้นรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับ NPC Patches ตัวนี้นั้นมันจะอยู่ที่ Murkwater Cave อยู่ในห้องบอส ซึ่งสำหรับ Murkwater Cave นั้นมันจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จากจุดเกิดของเรา หรือว่าจุดเริ่มต้นของตัวเกม เมื่อเรามาถึงทางเข้าเราจะถูก invade โดย NPC ซึ่งสำหรับ NPC ตัวนี้มันถูกผูกไว้กับอีก quest หนึ่งเราสามารถเลือกที่จะจัดการกับเขาก่อนเลยก็ได้ หรือว่าเข้าไปที่ Murkwater Cave และนั่งที่ checkpoint เลยก็ได้ แต่เมื่อเราเข้าไปที่ Murkwater Cave เก็บ checkpoint เรียบร้อยแล้วให้เราวิ่งตามทางไปจนกว่าจะถึงประตูห้องบอส เมื่อเราเข้าไปเราจะไม่เจอบอส แต่ถ้าเราไปเปิดกล่องหีบในห้องนี้บอสมันจะ spawn ออกมา ซึ่งบอสสำหรับ dungeon นี้นั่นก็คือ NPC ที่มีชื่อว่า Patches นั่นเอง
Well, well, well. Thought you'd just help yourself to a man's personal belongings, huh? You scheming little thief! The gods demand repentance! Cough up your coin! All of it!
เมื่อเราสู้กับเขาไประยะหนึ่ง เขาจะยอมแพ้ สิ่งต่อมาที่เราทำนั่นคือเราต้องยืนเฉยๆจนกว่า dialogue ต่อไปมันจะขึ้นมา
Wait, wait, please! I surrender! White flag and all. Ooh. Well, finally come round, have you? <laughs> How did I get
หลังจากนั้นมันจะมี option ให้เรา เลือกระหว่าง
Meant to be for a weather hearing of some sort.
ให้อภัยเขา กับไม่ให้อภัย เขา
Innocent mistake. Well, water under the bridge.
ซึ่งสำหรับของผมนี้ผมได้เลือก option ที่ให้อภัยเขา
Now we're squared up. How about we play nice?
แต่ จากข้อมูลที่ได้มาเราสามารถเลือก option ไหนก็ได้ แล้วแต่เรา
A true man of reason.
หลังจากนั้นให้เรา fast travel กลับไปที่ checkpoint แล้ววิ่งกลับลงมาที่ห้องบอสใหม่อีกครั้ง หนึ่ง
Well, nice to
และเมื่อเราคุยกับเขาเสร็จเขาก็จะขายของให้กับ เรา
Welcome to Paris. You won't need a refund.
และเมื่อเรามาถึงจุดนี้เราจะเริ่มทำการข้าม quest ของเขา เพื่อดึงเขาไปที่ Volcano Manner ซึ่งตาม quest ปกติแล้วนั้นเราจะต้องถามเขาเรื่องกล่องหีบสมบัติที่อยู่ด้านหลังของเขากล่องใหม่ที่ถูก spawn ขึ้นมา ซึ่งอันนี้เรายังจะไม่ทำสำหรับวิธีข้าม quest ของ Patches ตรงนี้สิ่งถัดมาที่เราต้องทำนั่นก็คือ fast travel มาที่ Volcano Manner และทำการเข้าร่วม ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทำก่อนนั่นคือเราควรที่จะไปพิชิตบอส Magma Worm ในระหว่างทางที่เราใช้เพื่อไปที่ Volcano Manner ซึ่ง Magma Worm ตรงนี้เราสามารถไปเจอเขาได้ ถ้าเราวิ่งมาจาก Academy ตามแม่น้ำขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงสิ่งก่อสร้าง และเมื่อเราปีนขึ้นไปชั้นสูงสุด เราก็จะเจอกับบอส Magma Worm สำหรับพื้นที่ของบอส Magma Worm ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่เราจะใช้เพื่อที่จะได้ชุดเกราะ Bull-Goat มา ซึ่งเพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆ ผมอยากจะให้กำจัดบอส Magma Worm ก่อนที่จะเข้าไปร่วมกับ Volcano Manner เพื่อป้องกันบั๊กต่างๆ ซึ่งสำหรับห้องบอสตรงนี้มันก็มี checkpoint หรือว่า Grace อยู่เช่นเดียวกัน อันนี้ก็อย่าลืมไปเปิด checkpoint ของห้องบอสตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
Now you believe the drawing room.
เมื่อเราจัดการกับ Magma Worm เสร็จและมาถึง
I am telling.
Volcano Manner และหลังจากที่เรา join Volcano Manner เรียบร้อยแล้วนั้น สิ่งถัดมาที่ต้องทำนั่นคือ Fast Travel กลับไปที่ Murkwater Cave ห้องบอสของ NPC Patches อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรากลับมาที่ Murkwater Cave ให้กลับเข้าไปในห้องบอสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อเรามาถึงจุดนี้นั้น ให้เราไปเปิดกล่องสมบัติอันใหม่ที่ถูก spawn ออกมา ซึ่งกล่องสมบัติอันนี้มันเป็นกับดัก ซึ่งมันจะพาเราไปที่ Mistwood ซึ่งสำหรับการมา Mistwood ในรอบนี้นั้น เราจะไม่สามารถ fast travel ไปที่อื่นได้ จนกว่าเราจะไปถึง Site of Grace หรือว่า checkpoint ของเรา และหลังจากที่เรานั่งที่ checkpoint เราจะสามารถ fast travel ไปที่ไหนก็ได้ใน map ซึ่งสิ่งถัดมาที่ต้องทำนั่นคือ fast travel กลับไปที่ Volcano Manner หลังจากที่เรามาถึง Volcano Manner ให้เราเดินออกประตูทางตะวันตกเฉียงเหนือ เมื่อเราเดินออกไป Patches NPC จะนั่งอยู่ฝั่งขวามือ ซึ่งสิ่งถัดมาที่เราต้องทำนั่นคือเราจะต้องไปทำ contract อันแรกของ Volcano Manner ที่เราไปฆ่าอัศวินเก่าที่มีชื่อว่า Isvan
That is the
หลังจากที่เราจัดการกับ Isvan เสร็จเรียบร้อยและกลับมาที่ Volcano Manner รับรางวัล
I am. This is.
จาก NPC เรียบร้อยแล้ว สิ่งถัดมาที่เราต้องทำนั่นคือ กลับไปคุยกับ
Never forget the way is it is the truth.
Patches ที่นั่งอยู่ผ่านประตูทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และเขาก็จะให้จดหมายกับเรามาหนึ่งฉบับ
Ah, hello. What impeccable timing. This is for you. Your new
ซึ่งสำหรับจดหมายของ Patches เขาให้เราไปจัดการกับ Tragoth ซึ่งเราสามารถไปบุกโลกของ Tragoth ได้ในจุดที่เรากำจัด Magma Worm นั่นเอง ซึ่งสำหรับ NPC Tragoth ที่เราไป invade เขานั้น เขาจะใส่ชุด Bull-Goats ครบเซตพร้อมกับถือหน้าไม้และค้อนอีกหนึ่งอัน ซึ่งเมื่อเราจัดการกับ NPC Tragoth เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ Armor Set Bull-Goats มาครับ ซึ่งสำหรับค้อนของ Tragoth นั้นเราสามารถหาได้ทางตอนใต้ของกำแพงชั้นนอกของเมืองลินเดล ซึ่งมันจะอยู่ในหีบในรถเกวียน
Hello again.
และถ้าเราเลือกกลับไปที่ Volcano Manner แล้วไปคุยกับ NPC ที่มีชื่อว่า Patches อีกครั้งหนึ่ง
Are you certain?
มันก็จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องตาม quest line ของเขาต่อไป
Have some rest.
และเมื่อเรามาถึงจุดนี้ในวิดีโอสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนกันก่อนเลยนั่นก็คือ NPC Tragoth ที่เพิ่งจัดการไปในวิดีโอนั้น เราสามารถเรียกเขาออกมาช่วยเราได้ที่ Magma Worm ที่เราเพิ่งผ่านมา รวมไปถึง Star Scourge Radahn และ Draconic Tree Sentinel ที่หน้าทางเข้าของ Leyndell Capital เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะให้โน้ตไว้ครับ เอาละครับก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการหา Bull-Goat Armor Set ทั้งตัวกับผมทาเคชิในวันนี้ยังไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวเจอกับผมทาเคชิใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนในเพียงนี้ครับสวัสดีครับ